เราชื่อกะทิ ส่วนเนี่ยชื่อไอ้น้อยหน่าเป็นเพื่อนเรา ตอนแรกก็เป็นเพื่อนกันดีๆอยู่หรอก น้อยหน่ามันเป็นคนหน้าตาดีแล้วก็เรียนเก่ง เป็นหัวหน้าห้องตลอดทุกชั้นปี เราก็อยู่ห้องเดียวกับมันมาตั้งแต่ม.ต้น ความสัมพันธ์ของเราสองคนก็เป็นเหมือนเพื่อน แต่จู่ๆ ไอ้น้อยหน่า มันก็เริ่มเปลี่ยนไป มันทำแบบนี้กับเราต่อหน้าเพื่อนผู้ชายคนอื่น ทำให้เขารู้กันไปทั้งสายชั้น ว่าไอ้น้อยหน่า มันทำอะไรเราอยู่หน้าห้องเรียน เพื่อนทุกคนในห้องและเพื่อนผู้ชาย ทั้งโรงเรียนก็เริ่มจับจ้องมาที่เรา เพราะว่าไอ้น้อยหน่ามันก็เป็นคนสวย ทำให้มีเพื่อนๆผู้ชายชอบมันมาก เป็นทุนเดิมอยู่แล้ว ยิ่งมันมาทำแบบนี้ ก็เหมือนหักหน้าคนที่เคยแอบชอบและสารภาพรักกับมันทั้งหมด มันมาทำแบบนี้กับเรา บอกตามตรงว่าเราไม่กล้าพูดอะไรกับมันเลย นับจากวันนั้นเป็นต้นมา มันบอกเราว่ามันได้แสดงความรู้สึกกับเราแล้ว ถ้าเราไม่ตอบรับมันก็ไม่ต้องมาเป็นเพื่อนกันอีก มันพูดแบบนี้ได้ยังไง เราเป็นเพื่อนมันนะ ฉันชื่อน้อยหน่า ตอนเนี้ยมีปัญหาเกิดขึ้น เพราะว่าฉันอะแอบชอบเพื่อนตัวเอง ไอ้กะทิอะมันโง่หรือว่าซื่อบื้อก็ไม่รู้ มันยังดูไม่ออกว่าฉันชอบมันอีกเหรอ ต้องให้ฉันทำเรื่องแบบนั้นต่อหน้าคนอื่น ทำให้เขาล้อกันไปทั้งสายชั้น ว่าฉันอะชอบมัน ตอนนี้เราก็ไม่รู้จะพูดอะไรกัน เหมือนจะเข้าหน้ากันไม่ติด ฉันยอมรับนะว่าตัวฉันเองก็วู่วามไปหน่อย ทำให้เกิดเรื่องราวแบบนี้ขึ้น แต่ตัวเราอ่ะก็เก็บความรู้สึกต่อไปไม่ได้ อยากจะบอกไอ้กะทิมันให้มันรู้ ถ้ามันอ่ะเข้าใจความรู้สึกของเราก็คงจะดี แต่ตอนเนี้ยมันคงสายเกินไปแล้ว ในเมื่อเลือกจะพูดออกไป ก็คงจะต้องเสียเพื่อนกันตั้งแต่วันนี้ละมั้ง แต่ถ้าไอ้กะทิมันไม่มีเราเป็นเพื่อน ก็คงลำบากมันหน่อยนะ เพราะมันน่ะเรียนก็ไม่เอาไหน การบ้านก็ไม่ค่อยทำ ถ้าไม่มีการบ้านเราให้ลอก ไม่มีเราให้ปรึกษาเรื่องการเรียนและชีวิต มันจะอยู่ยังไง ตอนนี้เราก็กลายเป็นตัวคนเดียว เพราะปกติก็ไม่ค่อยมีเพื่อนสนิทเท่าไหร่ วันๆ ก็เลยต้องนั่งแยกตัวออกมา เพราะไม่อยากจะทำให้กะทิมันไม่สบายใจ ก็มันเวลาคิดมากทีไรก็ชอบทำหน้าตาน่ารำคาญอยู่เรื่อย แต่ถึงแบบนั้น เราก็รู้ว่าเราอ่ะชอบมัน คงไม่ใช่คนอื่น แต่เราอ่ะก็กลับไปเป็นเพื่อนกับมันไม่ได้ เพราะว่าต้องเป็นเพื่อนกันทั้งที่เรายังรู้สึกแบบนี้ มันก็ลำบากใจเราเหมือนกัน ถ้างั้นเราสองคนกับไอ้กะทิ ก็คงต้องห่างกันออกมาก่อนแล้วนะ ตอนนี้น้อยหนามันชอบอยู่คนเดียว เราไม่อยากให้ทุกอย่างเป็นแบบนี้เลย เราเคยเป็นเพื่อนกันแท้ๆทำไมมันต้องมาทำแบบนี้ด้วย แต่พอคิดอีกที เราก็รู้สึกไม่สบายใจ ไม่ใช่เรื่องการบ้านที่เราต้องทำเอง หรือเรื่องการเรียนที่เราต้องขยันด้วยตัวเองให้ได้ ถ้าไม่มีมัน แต่ว่าเรารู้สึกเหงา ไม่ใช่ว่าเราไม่มีเพื่อนคนอื่นคบ ในห้องเราก็มีกลุ่มเพื่อนที่พอจะพูดคุยกันได้ แต่ว่าเราคิดถึงไอ้น้อยหน่า อยากให้มันกลับมาอยู่กับเราเหมือนเดิม แต่จะทำยังไงได้ มันคงจะโกรธเรามั้ง ก็เลยไม่อยากเป็นเพื่อนกับเราแล้วเนี่ย แถมตอนนี้ไอ้น้อยหน่า มันก็เหมือนเริ่มจะได้เพื่อนใหม่ เป็นเพื่อนผู้ชายในห้อง ไอ้ผู้ชายคนนี้มันชื่อไอ้แมน มันน่ะเป็นรองหัวหน้า ก็เลยต้องทำงานร่วมกับหัวหน้าห้องอย่างไอ้น้อยหน่ามัน เราก็เห็นว่าไอ้แมนมันก็หน้าตาดีแล้วก็เป็นคนขยันขันแข็ง เรียนก็เก่ง เกรดก็ดีกว่าเพื่อนผู้ชายคนอื่นในห้อง แล้วมันก็ดังในเรื่องการเป็นกรรมการนักเรียนด้วย บางทีน้อยหน่ามันอาจจะชอบไอ้แมนก็ได้ ก็เลยไปอยู่ด้วยกัน แต่แบบนี้มันก็คงดีแล้วละมั้ง คงดีแล้วที่ไอ้น้อยหน่ามันมีเพื่อนใหม่ มีคนซีด้วย แต่เราก็ไม่ชอบเลยที่เห็นไอ้น้อยหน่ามันอยู่กับคนอื่นแบบนั้น มันทำให้เราเจ็บ ทำให้เราไม่อยากจะมองเห็นไอ้น้อยหน่าอยู่กับไอ้แมน ก็ไม่รู้ว่าทำไมเหมือนกัน วันที่เราเห็นไอ้น้อยหน่ามันยืนอยู่คนเดียว ตอนพักกลางวัน ก็เลยจะเข้าไปพูดคุยกับมัน แต่ก็ไม่รู้จะพูดอะไรดี นี่น้อยหน่า แกมายืนทำอะไรคนเดียวอ่ะ กินข้าวอิ่มแล้วเหรอ เราจะชวนไปซื้อขนม อืม ก็กินแล้วอ่ะ แกมีอะไรเปล่า ก็เห็นแกไม่ค่อยคุยกับเราช่วงเนี้ย ถ้าเรื่องที่ผ่านมาแกไม่สบายใจอ่ะ เราไม่ได้โกรธอะไรนะเว้ย เรากลับมาคุยกันเหมือนเดิมได้ไหม ฉันไม่รู้ว่าจะกลับไปเป็นเพื่อนกับแกได้หรือเปล่าวะ ก็เลยไม่อยากให้แกต้องลำบากอ่ะ เดี๋ยวผู้ชายที่แกชอบ เขาจะไม่สนใจแกได้นะ ถ้าแกไม่ยุ่งกับฉันอ่ะ ไม่เอาดิ เราไม่มีคนที่ชอบอื่นแล้วอ่ะ ก็แต่แกก็มีเพื่อนคนอื่นนี่หว่าไอ้กะทิ แกก็ไปอยู่กับเพื่อนผู้หญิงคนอื่นก็ได้ไม่ใช่หรอ ถ้าไม่มีเราแกก็อยู่ได้ อยู่สบายนี่ ก็อย่าบอกนะว่าแกจะมาขอการบ้านเราลอกอีกอะ งานค่าวิชาคณิต จะเอาก็หยิบไปดิ สมุดอยู่ในกระเป๋าไปหยิบเองแล้วกันนะ ไม่ใช่ว่าจะมาขอการบ้านแกลอกเว้ย คือเราอยากกลับไปนั่งโต๊ะข้างแกเหมือนเดิมอะ เพราะว่าไม่มีแกอยู่อะ มันเหงาอะ แล้วเราก็เป็นเวรสีเดียวกันด้วย เย็นเนี้ยตอนทำเวรแกอยู่กับเราได้ปะ แกแน่ใจเหรอ ว่าอยากจะให้เรากลับไปอยู่กับแกอะ เราว่าเราแน่ใจนะ ไม่ว่าแกจะคิดยังไงอะ เราไม่เป็นไรทั้งนั้นอะ เพราะว่าเราอยากได้แกกลับมา ถ้างั้น ก็กลับเข้าห้องเรียนกันเถอะ น้อยหน่าบอกกับเราแบบนี้ หวังว่าทุกอย่างมันจะโอเคขึ้นนะ อย่างน้อยเราสองคนก็ยังเป็นเพื่อนกัน ถึงแม้ว่าน้อยหน่ามันไม่อยากจะเป็นเพื่อนกับเรา แต่เราจะพยายามเป็นเพื่อนกับมันให้ได้ ต้องมีสักทางที่ทำให้พวกเราปรับจูนกัน แต่ตอนที่ หลังเลิกเรียนนั้น ฉันก็ได้ทำเวรกับน้อยหน่าในห้องเรียน เหลือเราอยู่สองคน เพราะคนอื่นน่ะ มันลงไปทิ้งขยะข้างล่างกันหมด แล้วมันก็คงแอบอู้ไปซื้อขนมตามเคย ตอนนี้หัวใจฉันก็เริ่มเต้น มันแปลกๆว่ะ ไม่เคยเป็นอย่างนี้มาก่อนเลย ตอนมองไอ้น้อยหน่าก็เห็นมันสวยดีอยู่นะ ไม่แปลกใจที่พวกผู้ชายชอบจีบมัน ชอบเอาช็อกโกแลตมาให้วันวาเลนไทน์ แต่เราพอนึกถึงตอนไอ้น้อยหน่ามันอยู่กับไอ้แมน ก็รู้สึก ไม่พอใจยังไงไม่รู้ จะว่าห่วงเพื่อนก็ได้ บางทีฉันก็คงเริ่มเข้าใจความรู้สึกของไอ้น้อยหน่ามันมากขึ้นแล้วล่ะนะ ว่าทำไมมันถึงห่วงฉันตอนฉันอยู่กับผู้ชาย ฉันนั่งลงบนโต๊ะ แล้วก็เริ่มทำการบ้านที่ค้างไว้ แต่ก็มีข้อที่ไม่เข้าใจหลายอย่าง ฉันมักจะทำการบ้านหลังจากทำเวรเพื่อที่จะได้อยู่ถามไอ้น้อยหน่าในเรื่องการบ้านข้อที่ไม่เข้าใจ ตรงนี้ทำยังไง แก อธิบายให้เราฟังได้ปะ คือต่อไปถ้าไม่มีแกเราจะได้ทำได้ไง เราจะได้ไม่ต้องตามลอกแกไปตลอดอะ แกไม่อยากอยู่กับเรา แกอยากทำการบ้านเป็นเองเหรอ ถ้างั้นเราไม่สอน เอ้า ทำไมไม่สอนล่ะ ก็ ก็ถ้าแกทำได้เองแกจะไปจากเราใช่ไหม แกมาหลอกให้เราสอนการบ้านเหรอ แกไม่ได้อยากอยู่กับเราหรือให้เราอยู่กับแกจริงใช่ปะ ก็ไม่ใช่อย่างนั้นเว้ย น้อยหน่าก็อย่าเข้าใจผิดดิ ถ้าแกจะมาเพื่อให้เราสอนการบ้านอย่างเดียว เราก็สอนให้ได้ โอเค ข้อนี้มันก็ทำแบบนี้นะ แต่ว่า ถ้า ทำเป็นแล้วอ่ะ แกเก่งแล้ว แกจะเลิกคบกับเรา ก็ไม่ว่าอะไรหรอกนะ เพราะเราก็รู้อยู่แล้วแหละ ว่าแกอ่ะ มาคบกับเรา เพราะว่าอะไร เราไม่ได้อยากคบกับแกเพราะว่าหาผลประโยชน์จากแกนะ แต่แกเป็นเพื่อนคนแรก ที่คุยกับเราตอนเราเข้ามาเรียนที่นี่แกจำไม่ได้เหรอ ว่าเราย้ายโรงเรียนมา เราพูดไปก็อยากจะร้องไห้ ไอ้เนื้อหนาไม่รู้จะเข้าใจหรือเปล่า เราไม่ได้อยู่กับมันเพราะว่าอยากจะลอกการบ้านมันอย่างเดียว แต่ความจริงแล้วชีวิตทุกวันในโรงเรียนของเราก็ผ่านไปแต่ละวัน ก็เพราะว่ามีมันอยู่ด้วยถึงทำให้เราอยากมาโรงเรียนทุกวัน ถ้ามันรู้ข้อนี้ก็ดีสิ เราก็อยากบอกมันแต่ก็พูดไม่ออก วันต่อมา ไอ้น้อยหน่าก็ทำตัวตามปกติเหมือนไม่มีเรื่องอะไรเกิดขึ้น แต่ว่าก็มีข่าวดังในโรงเรียน เพราะว่ามีรุ่นพี่คนหนึ่งชื่อว่าพี่น้ำฝน พี่น้ำฝนเป็นเชียร์ลีดเดอร์ของโรงเรียน แล้วก็เป็นคนดังในหมู่พวกผู้ชายด้วย ขนาดผู้ชายต่างโรงเรียนยังตามมาจีบพี่น้ำฝน แต่ว่าพี่น้ำฝนก็ประกาศตัวชัดเจน ว่าหล่อนน่ะเป็นเลสเบี้ยน แล้วก็ชอบผู้หญิงด้วยกัน ตอนเนี้ยทุกคนรู้ว่าไอ้น้อยหน่ามันชอบเรา มันชอบผู้หญิง แต่เราก็ไม่เล่นด้วย พี่น้ำฝนก็เลยมาบอกชอบไอ้น้อยหน่า ขอมันเป็นแฟน แล้วข่าวเนี้ยมันก็ดังไปทั้งโรงเรียนเขารู้กันทั่วเลย เราก็ตกใจมาก ไม่นึกว่าพี่น้ำฝนจะใจกล้าขนาดนี้ แต่ก็ไม่รู้ว่าไอ้น้อยหน่ามันตอบรับความรักของพี่เขาหรือเปล่า พี่เขาสวยขนาดนั้นมันก็คงดีใจที่มีคนมาชอบสินะ มันอาจจะดีกว่าถ้าไอ้น้อยหน่ามันได้คบกับผู้หญิงที่เขาก็ชอบมันเหมือนกัน แล้วก็เป็นรุ่นพี่ที่ไม่ใช่เพื่อนร่วมห้องอย่างเรา แต่พอยิ่งมีข่าวนี้ออกมา ก็ทำให้เพื่อนๆในห้องจับจ้อง เรากับน้อยหน่ามากขึ้นว่าจะเอายังไงกันต่อ ไอ้น้อยหน่าจะเลือกพี่น้ำฝนหรือว่าอยู่กับเราต่อ แต่เราจะมีสิทธิ์อะไรในเมื่อเราเป็นเพื่อนมัน เราไม่ได้เป็นแฟนมันซะหน่อย เราไม่มีสิทธิ์ที่จะหวงมันด้วย พอคิดแบบนี้แล้ว โคตรเจ็บปวดเลย ทำไมต้องเจ็บปวดด้วยวะ ไม่เข้าใจ ไอ้กะทิ เวรวันนี้ทำความสะอาดอะ แกจัดโต๊ะไปละกันเดี๋ยวฉันกวาดพื้นเอง โอเคไหม แล้ววันนี้เป็นอะไร ทำไมสีหน้าไม่ค่อยดี หมู่นี้เหมือนไม่สบายเลยนะ เป็นอะไรก็บอก อย่าให้ต้องถาม แกก็อย่าดุเราดิวะไอ้น้อยหน่า เราไม่ค่อย ไม่ค่อยอยากพูดอะวันเนี้ย อารมณ์ไม่ดียังไง เป็นอะไร ใครทำอะไรมาบอกเราดิ เดี๋ยวจัดการให้ ก็รู้อยู่แล้ว ว่ามีอะไรเราก็ช่วยแกตลอด ไม่ได้ทิ้งไปไหน น้อยหน่าพูด แต่เราก็ไม่กล้าบอกมัน ว่าเราไม่ชอบเวลาเห็นมัน อยู่กับรุ่นพี่คนอื่น หรือไปสนิทกับคนอื่นมากกว่าเรา ไอ้น้อยหน่ามันชอบหวีผมตอนเย็น มันจะแกะหนังยางผูกผมออกมา แล้วก็มือสางผมเบาๆ เราก็มักจะชอบดูมันทำแบบนี้ เวลาอยู่ด้วยกันในห้องเรียน ตอนไอ้น้อยหน่าปล่อยผมมันสวยมาก สวยกว่าตอนมัดผมอีก แล้วก็หน้าตาของมัน ที่อยู่ท่ามกลางแสงแดดที่สาดส่องเข้ามาจากทางหน้าต่าง ทำให้ใจของเราเหมือนกับหลุดลอยออกไป ตอนนี้บางทีเราอาจจะเริ่มเข้าใจว่าเราเป็นอะไร ที่เราไม่ชอบเห็นมันอยู่กับคนอื่น ที่เราต้องการมันกลับมา เราไม่ได้ต้องการเป็นเพื่อนมันเหมือนเดิม แต่เราก็รู้ว่าตัวเราเองก็เปลี่ยนไปแล้วเหมือนกัน ไม่ใช่แค่มันคนเดียวที่รู้สึก แต่มันก็ทำให้เรารู้สึกด้วย มันเกิดขึ้นได้ยังไงกันนะ ความรู้สึกแบบนี้ แกมองเราอยู่นั่นแหละ มีอะไรหรือเปล่า มีอะไรติดหน้าเราเหรอ หรือว่าผมเราไม่เรียบ เรามัดผมแบบนี้โอเคไหม แกว่าเราควรจะเปลี่ยนทรงผมหรือตัดผมสั้นปะ ไม่อะ เราว่าแกทำแบบนี้น่ารักที่สุดแล้วแหละ แกก็น่ารักอย่างนี้มาตลอด แล้วก็ยิ่งโตแกก็ยิ่งสวยขึ้นนะ น้อยหนา แกพูดจริงเหรอ แล้ว แต่ฉันว่านะ หน้าแกมันมีอะไรติดอยู่อ่ะ ขอเราดูหน่อยได้ปะ น้อยหนามันเข้ามาใกล้เรา ตอนนี้เราสองคนก็ลงมานั่งด้วยกันที่พื้น มันเอามือมาจับแก้มเรา แล้วมันก็เลื่อนใบหน้าเข้ามาใกล้ๆเรา ทำให้เรารู้สึกว่ามันอาจจะทำเรื่องแบบนั้นอีกที่มันเคยทำต่อหน้าคนอื่น มันคิดจะจูบเราเหรอ เราตกใจแล้วก็หัวใจเต้นแรงมาก แต่ก็ไม่ได้ผลักมันออกไป เราสองคนจ้องหน้ากันอยู่แบบนั้น น้อยหนามันมองเราใกล้ๆ เหมือนมันอยากจะทำแบบวันนั้น แต่มันก็ไม่กล้า ตอนนี้เรารู้สึกมีความสุขมากที่มันมาอยู่ใกล้แบบนี้ ไม่ได้ตกใจตื่นกลัวหรือรู้สึกสับสนอีกแล้ว เรารู้ใจตัวเองจริงๆว่าอยากให้น้อยหนามันอยู่ใกล้ๆเรา แกมีอะไรจะพูดกับเราหรือเปล่า เมื่อกี้ขอโทษนะที่จับหน้านานไปหน่อย แค่แกมีขี้ตาติด แต่ว่าไม่กล้าแคะให้อ่ะ แกเราว่า เรามีอะไรจะบอกแกว่ะไอ้น้อยหนา อะไรของแกจะเรื่องมากอะไรอีกอ่ะ เดี๋ยวเราก็ว่าเราจะกลับบ้านแล้วอ่ะ วันนี้ไม่อยากอยู่เย็น ถามในหน่อยดิแกชอบรุ่นพี่ที่เขามาสารภาพรักกับแกป่ะ พี่น้ำฝนอ่ะ แกจะคบกับเขาไหมอ่ะ เขาก็ชอบผู้หญิงเหมือนแก ไม่ใช่หรอ ใครบอกว่าเราชอบผู้หญิงและใครบอกว่าเราชอบพี่น้ำฝน เราไม่ได้ชอบใครทั้งนั้นอ่ะ อ้าว แล้วที่แกมาทำกับเราหมายความว่าไงอ่ะ ก็เราก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่แต่เราก็อยากอยู่กับแกมากกว่าคนอื่น ไม่ได้อยากไปอยู่กับคนอื่น ถ้าแกไม่รู้ว่าแกเป็นอะไร แล้วแกไม่รู้ว่าแกจะพูดอะไรอ่ะ แต่แกทำกับเราอย่างเงี้ย เราก็อยากพูดให้ชัดเจนไปเลยเหมือนกันอ่ะ พูดชัดเจนเลยของแก มีอะไรอยากจะบอกกับเราหรือเปล่า คือที่ผ่านมาเราคิดว่าเราว่าเราเป็นเพื่อนกับแกไม่ได้แล้วอ่ะ น้อยหนา ทำไมพูดอย่างนี้อ่ะ ถ้าเป็นเพื่อนกันไม่ได้ก็ไม่ต้องเป็น ถ้างั้น เรารู้แล้วแหละ เราเองก็ทนไม่ไหวเหมือนกัน เพราะตอนเราอยู่ใกล้แกเราไม่ได้คิดกับแกเป็นเพื่อนเลย แล้วมันก็อึดอัด เราก็อึดอัดเหมือนกัน เราเป็นเพื่อนกับแกไม่ได้แล้วน้อยหน่า เพราะว่าคือเราอยากเป็นแฟนแกว่ะ แกว่าไงนะ ไอ้กะทิ แกพูดใหม่ดิ แกพูดใหม่ แกแน่ใจหรอ ไหน แกไม่ได้ชอบเราไม่ใช่หรอ ก็เราว่าเราคิดทบทวนใหม่แล้วอ่ะ เราว่าเราเป็นเพื่อนกับแกไม่ได้ เพราะเราไม่ได้คิดกับแกแบบเพื่อนแล้วว่ะ เราก็ชอบแกเหมือนกันอ่ะ ตอนนั้นน้อยหน่ามันอึ้งไปเลย มันไม่ได้พูดอะไร แต่มันก็เข้ามาใกล้ แล้วมันก็ทำคล้ายกับวันนั้น มันบอกเราว่า ถ้างั้นน่ะ เราทำแบบนี้ก็ได้แล้วไม่ผิดใช่ไหม เราไม่ต้องเป็นเพื่อนกัน แต่เป็นอย่างอื่น ได้สินะ มันยิ้ม แล้วเราก็รู้สึกเขินมาก แต่ตอนเนี้ย ไม่ว่าเราสองคนจะพัฒนาไปเป็นแบบไหน อาจจะไม่ได้เป็นเพื่อนกันอย่างเดิม หรืออาจจะกลับเป็นเพื่อนกันแบบเดิมสักวัน เราก็ไม่รู้ว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันเรียกว่าแฟนได้หรือยัง แต่ว่าเราแค่มีความสุขที่ได้มาโรงเรียนทุกวัน แล้วก็ได้เจอไอ้น้อยหนาเพื่อนของเราคนนี้ และอยากจะอยู่ข้างๆมันต่อไป ถ้าเป็นแบบเนี้ยก็คงได้สินะ คงไม่มีใครว่าอะไรในความสัมพันธ์ของเราสองคนหรอก เฮ้ย ไอ้กะทิ แกเป็นแฟนฉันแล้วนะเว้ย ทำหน้าตาให้มันมั่นใจหน่อย ไม่ต้องกลัว ตอนนี้ไม่มีใครมาทำอะไรแกได้ แล้วก็รับรองได้เลยว่าฉันไม่ให้ใครมายุ่งกับแกแน่ เข้าใจไหม สุดท้ายตัวเราเองก็ต้องเสียเพื่อนรักเพื่อนสนิทคนนี้ไป เพราะว่ามันได้กลายมาเป็นแฟนเรา ณ ตั้งแต่วันนี้ซะแล้วล่ะ เรื่องราวก็จบลงตรงนี้นะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และเป็นกำลังใจให้ทางช่องกันด้วยนะคะ ขอบคุณที่รับชมรับฟังค่ะ